โสรภีก็อยู่ฝั่ง บ้านลุงทางนี้นะคะ ฟ้าขาวทุทน สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube หน้าบ้านลุงพลนะคะ อ่ะหนูนาพาไปดูค่ะ ตอนนี้ก็ แดดล่มลมตกแล้วนะคะแต่ก็ยังแดดอยู่นะคะพี่น้องค่ะ เรากำลังมาดูลุง ลงมือ รื้อโครงโดมแม่โสรภีนะคะ อันนี้คือหลังคาที่รื้อไปเมื่อเช้า อ่าพอถึงช่วงกลางวันมันก็แดดมากนะคะแดดมากแล้วก็ ต้องดื้อต้องเอ้ยต้องหยุดก่อนนะคะ นี่ค่ะหลังคาค่ะ โอ้ก็เป็นส่วนโค้งนะคะหลังคาเป็นโค้งๆโอ้เหล็กนี่ออกจากฐานพระพุทธรูป เนาะ หลังคา นี่ก็รอไปบริจาคนะคะตามโรงเรียนให้เด็กนักเรียน ได้ใส่ลำเนาะใส่ลำใส่ฟ้อน ก็เครื่อง ใช่ โอ้นี่แม่อยู่นี่นะคะ เขาทำให้ ฝากไว้ที่นี่ก่อนนะ ตอนนี้ลุงกำลัง ละลายรอยเชื่อม
เดี๋ยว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 ไปจับบันไดให้แป๊บนึง
จับบันไดไว้ปะ
จับบันไดอยู่เด้อ โอเคครับผม
โอ้ท้องฟ้าสวยจังเลยนะคะ สีฟ้าขาวทุทน ลูกหลามาหาอีแม่ติหืม มาหาอีแม่บ่ลูกหลาเอ้าตะคืนนี่ว้ายตะคืนยังไงลูกหลาตะคืนไปเล่นบ่ มึงลุงกำลังละลายเหล็กอยู่คุณลูก หามดหาหนูไปทั่วทิพย์ ไปมือเฮือนเข้าไป อันตรายนะคะแล้วก็ จะถอยก่อนให้ลุงทำงานให้สะดวกก่อน มาน้องเปรี้ยวมามามา บริเวณแม่โสรภีก็อยู่ริมห้วยนะคะ ห้วยบุ่งเนาะ ตรงนี้ก็เป็นสะพาน สะพานต่อยาวไป ทางด้านท้ายสวนยางคุณพอลลี่นะคะ ทางโน้นหลังบ้านลุงพลนะคะทางโน้น โค้งไปเรื่อยๆผ่านบริเวณที่องค์ปู่ปาริจิตนาคาเคยอยู่ ส่วนถนนด้านนี้ก็ไปบ้านกกตูมโอ้โหนมเปรี้ยวจะไปเที่ยวกกตูม รอแม่ให้แม่พาไป ส่วน ลำน้ำก็เป็นลำห้วยนะคะ น้ำไหลลงจากภูเหล็กไฟแล้วก็ภูกระโลดลงมาเนาะ อ่าแถวนี้ก็มีหน่อไม้นะคะหน่อไม้เยอะมากเลย อืมเป็นโศกลึกๆนะคะมีน้ำอยู่ มีหน่อไม้เยอะนะคะ ก็เป็นพื้นที่ สะพานข้ามห้วย อ่าโดมแม่โสรภีก็อยู่ฝั่ง บ้านลุงทางนี้นะคะ อันนี้เราก็เคยเห็นองค์ปู่สวยๆเนาะตอนนี้ก็ไม่มีปู่สวยๆอยู่แล้วเดี๋ยวไปสวยต่อที่จำปาดงนะคะ สำหรับตลาดน้อยบ้านลุงพล ส่วนที่เยื้องกับองค์ปู่ปาริจิตนะคะ ตอนนี้ก็ฝากไว้ก่อนนะคะฝากของไว้ก่อน ฝากของต่างๆนานาไว้ก่อน ที่ลือออกมาเนาะ เป็น ร้านเก่าของยายน้องมาต่อยแม่บุญถิน แล้วก็ย่าหนิงนะคะย่าหนิงกับแม่บุญถินยังอยู่แต่ร้าน ยายน้องมาต่อยนะคะไม่ได้อยู่แล้วโอ้โห มะละกอนี่กินตั้งแต่ กินตั้งแต่นานแล้วนะคะโอ้โหออกลูกไปเรื่อยๆกินตั้งแต่ต้นประมาณนี้นะคะ ออกลูกยาวไปเรื่อย แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ หมอหนุ่มก็เคยอยู่ นะคะเรายังเห็น ซุ้มหมอหนุ่มอยู่ทางนู้นนะคะซุ้มหมอหนุ่ม มาเด้อหมอหนุ่มเด้อมาดูบ้านหมอหนุ่มเด้อเขาจะย้ายหนีหมดแล้ว ลงมาทางนี้ก็มีพริก มองไปทางนี้ก็เป็นบ้านคุณพี่รอมพิลาวันนะคะ บ้านซาลีน่าหนูนาน้องซาลีน่า ก็บ้านน้าสาวของน้องต้นฮักทางนู้น นี่คือด้านหลัง ก็หนูนาก็ มาเก็บพริกนะคะแล้วก็ดู ดูบ้านหมอหนุ่มด้วย มีมะเขือด้วยโอ้โหเก็บไปทำไมเนาะไปทำน้ำพริกกินกับปลานึ่ง ตอนเย็นนะคะจะนึ่งปลาเนาะ ทำปลานึ่ง ทำนึ่งปลาทำเจียวนึ่งปลา เออได้เยอะแล้วหนึ่งกำละ โอ้นี่ก็มีสีแดงด้วยนะคะ เสียงเมื่อกี้เป็นเสียงที่ลุงละลายเหล็ก มะละกอไม่เอานะคะมะละกอที่หลังสวนตลาดน้อยทางโน้นก็เยอะอยู่
เอาละจะไปปั่น
จากวันนั้นถึงวันนี้เรายังไม่ได้แสดงละครสั้นเลย
โอ้
หนึ่งปีครึ่งผ่านไป
พี่พี่พี่ พี่หนูนาจะไปเอ่อมาเลเซียแล้วเนี่ย นะครับ
<laughs>
ปิดตำนานซะแล้ว
ยัง เดี๋ยวเราปิดตำนานใบแรกแล้วเราก็เปิดตำนานใบใหม่ เฮ้ยเราก็เปิดเรื่องเราก็เปิดใหม่ไงก็เป็นเป็นหนังจบไปฉากๆตอนตอนไป
อ๋อโอเค อ้าวน้องเปรี้ยวอยู่นี่เหรอ
ครับผม
อ้าวพี่ต่อไหนบอกจะเอาให้น้องเปรี้ยวเล่น
<laughs> ได้อะไรชิเมโจไดเหรอ
อ่า เปรี้ยวมันกลัว
วายจะเอามาจากไหนชิเมโจได
เปรี้ยวมันกลัว
เปรี้ยวกลัวโอเคไปเปรี้ยวมันอันตรายลูกไปบ้านก่อนมะนะ
กลัวกลัว
เปรี้ยวกลัวชิเมโจได <laughs> มันเปรี้ยวกลัว ลุงกำลังตัดเหล็กอยู่มันอันตรายไปไปบ้านไปลูกปะ มาเด้อมาเด้อน้องเปรี้ยวมา เดี๋ยวแม่พากลับตลาดน้อยบ้านลุงพล <laughs> โอ้เราจะไปเก็บร้านกันนะคะพี่น้องค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับลุงพลนะคะครอบครัวลุงพล แล้วก็พี่น้องยูทูบเบอร์ที่อยู่สายลุงพลทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณนะคะที่เข้ามารับชมในช่อง YouTube หนูนาพาไปดูนี่ก็อีกช่องหนึ่งเล็กๆนะคะกำลังโตค่ะ ขอบคุณที่รักนมเปรี้ยวช่วยหนูนานะคะช่วยรักนมเปรี้ยวช่วย ที ซี Channel ค่ะ เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าค่ะ โอเคสวัสดีค่ะผิดพลาดประการใดขออภัยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ